เจเรมี เบนแทม นักคิดผู้วางรากฐานปรัชญาเพื่อความสุขของมวลมนุษย์ สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับนักปรัชญาที่มีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการคิดในสังคมสมัยใหม่ เจเรมี เบนแทม นักคิดผู้วางรากฐานปรัชญาประโยชน์นิยมที่เชื่อว่า ความสุขของคนจำนวนมากที่สุด คือหัวใจสำคัญของจริยธรรมและการพัฒนาสังคม ชีวิตและการเริ่มต้นที่น่าสนใจ เจเรมี เบนแทม เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ คศ 1748 ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เขาเป็นเด็กอัจฉริยะที่เริ่มเรียนรู้กฎหมายตั้งแต่อายุยังน้อย บิดาของเขาต้องการให้เป็นนักกฎหมายที่มีชื่อเสียง เรื่องน่าสนใจคือเบนแทมเริ่มเรียนภาษาละตินตั้งแต่อายุ 3 ขวบ และเมื่ออายุ 12 ปี เขาได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด แต่เขากลับรู้สึกผิดหวังกับการเรียนกฎหมายแบบเก่า เขาเห็นว่ากฎหมายขณะนั้นไร้เหตุผลและไม่เป็นธรรม ปรัชญาประโยชน์นิยม การคำนวณความสุข เบนแทมพัฒนาแนวคิดประโยชน์นิยม ที่ถือว่าการกระทำใดๆควรถูกตัดสินจากผลลัพธ์ที่ก่อให้เกิดความสุขมากที่สุดสำหรับคนจำนวนมากที่สุด เขาพัฒนาหลักการคำนวณความสุข ที่พยายามวัดความสุขอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ โดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ เช่นความเข้มข้น ระยะเวลา ความแน่นอนและความใกล้ชิด นักปฏิรูปสังคมที่แท้จริง เบนแทมไม่เพียงแต่เป็นนักคิด แต่ยังเป็นนักปฏิรูปสังคมที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนอย่างแท้จริง เขาต่อสู้เพื่อการยกเลิกโทษประหารชีวิต สิทธิเสรีภาพของผู้ชายและผู้หญิง การปฏิรูประบบกฎหมายให้มีความเป็นธรรมมากขึ้น การต่อต้านการกดขี่ทางเพศ สิทธิของผู้ต้องขัง บทเรียนชีวิตและการพัฒนาตนเอง 1. คิดอย่างมีเหตุผล เบนแทมสอนให้เราประเมินการกระทำจากผลลัพธ์ไม่ใช่จากอารมณ์หรือความเชื่อแบบเดิมๆ การกระทำที่ดีที่สุดคือการกระทำที่นำไปสู่ความสุขมากที่สุดสำหรับคนจำนวนมากที่สุด 2. การมองอย่างเป็นระบบ เขาพัฒนาวิธีคิดเชิงวิทยาศาสตร์ที่พยายามวัดและประเมินอย่างเป็นระบบ สอนให้เรารู้จักการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลมากกว่าตัดสินด้วยอคติ 3. ความกล้าหาญทางปัญญา แม้แนวคิดของเขาจะถูกต่อต้านในสมัยนั้นแต่เบนแทมก็ยังยืนยันในสิ่งที่เขาเชื่อ เขาสอนเราให้กล้าที่จะคิดนอกกรอบและต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง 4. การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เขาเชื่อในพลังของการเรียนรู้และปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ สังคมสามารถถูกปรับปรุงได้ตลอดเวลาหากเรายอมเปิดใจรับความคิดใหม่ๆ มรดกทางปัญญาที่ยังคงมีชีวิต เบนแทมเสียชีวิตในปีคศ 1832 แต่แนวคิดของเขายังคงมีอิทธิพลจนถึงทุกวันนี้ หลายๆ สิทธิมนุษยชนที่เรามีในปัจจุบันล้วนได้รับอิทธิพลจากแนวคิดของเขา คำกล่าวที่ทรงพลัง ความสุขของคนจำนวนมากที่สุด คือกฎเกณฑ์สูงสุดของศีลธรรม การต่อสู้เพื่อสิทธิของผู้อื่นคือการต่อสู้เพื่อสิทธิของตนเอง การศึกษาคือกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยมนุษย์ เจเรมี เบนแทมสอนเราว่าการพัฒนาตนเองไม่ได้หมายถึงการพัฒนาเฉพาะตัวเรา แต่หมายถึงการพัฒนาเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมด้วย ขอให้เราจดจำว่า การมีชีวิตที่มีความหมายไม่ได้วัดที่ความสำเร็จส่วนตัว แต่วัดที่ผลกระทบเชิงบวกที่เราสร้างให้กับผู้อื่นและสังคม ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป